สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราไปเจอแอปพลิเคชันหนึ่งน่าสนใจมากเลยสำหรับใครที่กำลังหางานนะครับแบบพาร์ทไทม์นะแบบพาร์ทไทม์มันหาออนไลน์ได้แหละแต่แบบพาร์ทไทม์นะครับเป็นแอปพลิเคชันชื่อว่า Daywork Daywork นะทุกคนใครมีงานประจำอยู่แล้วว่างเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะทำอะไรดีไปหางานเพิ่ม หรือว่าว่างตอนเย็นอยากหางานเพิ่มหารายได้เสริม ก็เดี๋ยวมาดูกันวิธีการสมัครนะครับ แล้วก็รีวิวให้ดูด้วย ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story นะครับหรือจะกดปุ่ม Super Thanks สมัครสมาชิกช่องเอาได้เลยเต็มที่นะทุกคน มาดูคลิปนี้กันสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นแพลตฟอร์มนะฮะชื่อว่า Daywork Daywork นะครับ หางานพาร์ทไทม์ประจำนะครับ จริงๆก็มีพาร์ทไทม์แล้วก็มีประจำด้วยนะเออดีมากเลยนะทุกคน ก็เป็น แอปหางานนะพูดง่ายๆนะครับ มีทั้งงานห้างนะครับ งานบริษัท งาน organize นะครับงานที่ต้องการคนเข้าไปช่วยนะ เน้นแบบพาร์ทไทม์นะครับ แล้วก็หาคนแบบ one stop service ตั้งแต่หาคนคัดกรอง train งานตรวจสอบทำงาน โอ้โห มีเยอะมากใน Daywork นะครับ แล้วก็กดหางานเลยครับ ปึ้ง ไม่ใช่กดหางาน อันนี้หน้าตาเว็บทีนี้วิธีการจะไปสมัครของมันเนี่ยเดี๋ยวจะมีวิธีบอกให้ แต่ว่าไปดูข้อมูลของเขาก่อนเนาะสำหรับ Daywork เนี่ยก็ลองไปหาในพันทิปมานะครับ ก็มีคนไปตั้งกระทู้ว่าดีหรือเปล่าคะนะครับ ก็มีนู่นนี่นั่นนะครับเขาบอกว่าแอปไม่สามารถทำสิ่งผิดถูกกฎหมายนะไม่สามารถทำสิ่งผิดกฎหมายให้ถูกกฎหมายได้ เพราะน้องคนนี้อายุไม่ถึง 18 ปีขึ้นไปเราแค่ 16 นะครับ เพราะฉะนั้นต้องอายุ 18 ขึ้นไปนะอายุน้อยก็ทำงานอย่างที่มีข้อจำกัดที่ถูกกฎหมายไปก่อนนะครับ Daywork นี่ดีจริงนะครับ แต่ที่ไม่ดีคือคนที่เป็น supply กับพวก Reader นะครับทำให้แอปเสียเนี่ยคือโดย supply กับ Reader รายงานในแอปDaywork นะครับ blacklist โดยเอาเหตุผลอะไรประมาณนี้นะ มีประเด็นปัญหาแบบนี้ ก็แสดงว่านอกจากเราสมัครกับDaywork แล้วนะครับ คนที่เราไปทำงานด้วยที่เป็นหัวหน้างานเราในพื้นที่นั้นๆ ในงานนั้นๆ ในกิจกรรมนั้นๆนะครับเขาก็สามารถที่จะรีวิวเราได้ในแอปด้วยนะครับ ถ้าโดนรีวิวไม่ดีก็มีโอกาสที่เราจะโดนแบนหางานในแอปนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เหมือนเป็นโชคชะตาอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราดีจริงนะครับ แล้วเขารีวิวไม่ดี อันนี้ก็เรียกว่าซวยแล้วกัน ก็ไม่รู้แล้วเขาไม่รู้วิธีแก้เลยนะ ส่วนถ้าเราดีจริงเจอคนดีก็ถือว่าดีไปนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งเนาะไม่ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัท Daywork โดยตรงนะครับ อ่ะมาดูข้อมูลบริษัทกัน Daywork ประเทศไทยนะครับ จดทะเบียนบริษัทตั้งแต่ปี 61 ว้าว ทุนจดทะเบียนอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะครับสำนักงานอยู่ที่อาคาร True Digital Park น่าสนใจแสดงว่าเป็นสตาร์ทอัพนะครับ กรรมการนะครับ รายชื่อกรรมการก็มีคุณศศิวิมล คุณรังสรรค์ คุณประกาศิทธิ์คุณนี่น่าจะเป็นนักเขียนไหมแล้วก็คุณรังสรรค์นี่เหมือน เหมือนดังๆกับอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะอยู่ในแวดวงเทคโนโลยีนะครับ ฮะเท่าที่จำได้นะเหมือนท่านนี้จะเป็นนักเขียนหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะทุกคนไปลองดูข้อมูลชื่อคุ้นๆมากนะครับสำหรับรายได้ของบริษัทเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 61 นะ ปีแรกเนี่ยก็เข้าใจอยู่แล้วว่าเป็นการ burn เงินอย่างเดียวเลย ก็ติดลบนะครับ ขาดทุน 300,000 ขาดทุน2.7 ล้านขาดทุน 5 ล้านนะครับ3 ปีแรกนะครับ ขาดทุนตามปกติของสตาร์ทอัพ SME ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มันก็ต้องมีการ burn เงินเข้าไปก่อนนะครับ burn burn ไม่ใช่ burn อย่างนั้น burn เงินพอปี 64 นะครับ เริ่มทำกำไรกลับมาละ 4 ล้านนะครับ แล้วก็กำไรกลับมา 5 ล้าน แต่ว่า 2 ปีนี้กำไรอยู่ที่ 9M นะครับ ขาดทุนอยู่ที่ 7 ประมาณ 8M เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาทำกำไรกลับมาแล้วนะครับ แสดงว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับทีนี้วิธีการสมัครอย่างแรกก็ไปดาวน์โหลดกันมาก่อนนะ Daywork มีทั้ง App Store แล้วก็ใน Play Store นะครับ เบื้องต้นนะครับเขาให้ใส่แค่เบอร์โทร ง่ายมากเลยทุกคนใส่เบอร์โทร กดถัดไปได้ OTP นะครับ แล้วก็เอา OTP มากรอกตรงนี้ป้างเรียบร้อย แล้วก็อ่านนโยบายความเป็นส่วนตัวกดคลิกถูกกดยอมรับป้างเรียบร้อยนะครับ ใส่ข้อมูลนะครับนายใส่ชื่อนามสกุลของเรานะครับ ใส่ชื่อเล่น ใส่เพศ ใส่วันเกิด ข้อมูลติดต่ออีเมล LINE ID เบอร์มือถือให้เรียบร้อย แล้วก็เพิ่มผู้ติดต่อฉุกเฉินด้วยนะครับ เป็นใครก็ได้นะ ใส่ชื่อแล้วก็ใส่เบอร์โทรนะครับ ที่อยู่ปัจจุบันเพิ่มได้นะครับ สถานะการเกณฑ์ทหารยังไม่รับการเกณฑ์หรือว่ารับการยกเว้นผ่านการเกณฑ์แล้วก็ได้นะครับ กดบันทึกได้เลย ตรงนี้ใส่รูปได้นะครับ รูปนะคลิกที่ตรงนี้นะ ก็เอารูปจากในมือถือของเราหรือว่าถ่ายใหม่ก็ได้นะครับ ก็เป็นรูปหน้าตรงให้เขารู้ว่าเราหน้าตาเป็นอย่างไร กดบันทึกเข้าไปนะครับ ก็จะมีงานที่เราสนใจ เขามีให้เลือกเยอะมากนะครับ ลองไปดูนะ ก็จะมีงานขายงานออกแบบนะครับ งานการตลาด งานบัญชีล่ามนักแปลขับรถมีเยอะกว่านี้นะ นี่ให้ดูแค่ส่วนหนึ่งนะครับเลขาแอดมินต่างๆ ก็ลองดูกันนะครับ สถานที่รับงานสะดวกผมลองเลือกกรุงเทพนะครับ แล้วก็นครปฐมดูนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลย เขาก็จะบอกว่าสมัครสมาชิกสำเร็จแล้วนะครับ สร้างเรซูเม่ตอนนี้ไหมก็ลองดูกดสร้างเรซูเม่ก็จะเด้งหน้าต่างแบบนี้นะครับเขาก็จะมีข้อมูลให้กรอกเพิ่ม เบื้องต้นเนี่ยที่เราใส่ไปมันแค่ 30% ถูกปะแต่เราสามารถใส่ข้อมูลเพิ่มได้นะครับไอ้ที่ติ๊กเขียวเนี่ยคือมีแล้วไอ้ที่ยังไม่มีเนี่ยตรงเนี้ยก็สามารถติ๊กเข้าไปแล้วก็ไปเพิ่มเพิ่มเพิ่มการศึกษาปริญญาตรีปริญญาโท ปวส ปวช แล้วแต่ทักษะด้านภาษาพูดอะไรได้บ้าง ประสบการณ์ทำงานทักษะความสามารถก็ไปนั่งติ๊กติ๊กติ๊กได้เลยนะครับนี่เห็นไหมมีบุคลิก รูปภาพวิดีโอประวัติอบรมใบรับรองบุคคลอ้างอิงหนูนี่นั่น ผมลองกรอกไปบางส่วนนะก็ได้ประมาณ 45% นะครับอันนี้ก็สถานะบัญชีปกติแสดงว่าไอ้ที่บอกว่ามีการแบล็คลิสต์เนี่ยอาจจะมาขึ้นสถานะบัญชีตรงนี้ก็เป็นได้นะครับทุกคนเรซูเม่ 45 ประวัติงานที่ทำยังไม่มีเพราะยังไม่มีอะไรนะครับ อันนี้คือเป็นหน้าโปรไฟล์นะพอเรากรอกอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของเราเนาะ ทีนี้ผมก็ลองไปติ๊กนะครับ ในส่วนของประกาศงานตรงนี้นะ ประกาศงานปึ้งก็ดูประกาศเฮ้ยโหทุกคนงานเขาเยอะมากนะ มีคลังสินค้าศรีราชานะครับ เจ้าหน้าที่ประสานงาน TikTok Creator แล้วก็มีแบบ Work from Home ด้วยนะครับทำงานที่ชลบุรีนู่นนี่นั่นโอ้นี่เซ็นทรัลพระราม2วันละ700 บาท เฮ้ย ไม่น้อยนะ วันละ700นะครับ วันละ550วันละ500อันนี้น่าจะเป็นงานประจำใครบอกเนี่ยพาร์ทไทม์นะครับ แล้วก็ประจำนะครับ ใครสนใจอะไรก็ลองดูนะ มีเงินเดือนอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน อ่ะ ลองเข้าไปดูสักอันหนึ่งอันนี้น่าสนใจเจ้าหน้าที่ประสานงาน TikTok TikTok นะครับ TikTok บริษัทคอรับเอเชียจำกัด รับพาร์ทไทม์แอดมินวันละ500รับ1คนทำงานนะครับ เริ่มอังคาร 30 มกราเนาะเกี่ยวกับงานทันทีนะครับ จันทร์ถึงศุกร์อ๋อแสดงว่างานประจำแน่นอนเลยนะทุกคนจันทร์ถึงศุกร์รายละเอียดงานเขาก็จะบอกนะ ดูได้ ประสานงานตรวจสอบเนื้อหาความถูกต้อง ค้นหารวบรวม TikTok Creator เข้ามาร่วมสังกัดบริษัท อายุไม่เกิน 25 นะครับ นักศึกษาก็ทำได้ปริญญาตรีทำได้ใช้ภาษาไทยถูกต้องละเอียดรอบคอบ มีความรู้แพลตฟอร์ม TikTok เป็นอย่างดี ไม่จำกัดเพศน่าสนใจมากเลย แล้วที่สำคัญคือนี่เขาบอกเลยวันและเวลาทำงานนี่เลือกได้ ตึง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 หรือจะเลือกทั้งหมดก็ได้นะ จันทร์จันทร์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เออแสดงว่าเลือกวันได้นะทุกคนแบบนี้ก็ลองดูนะครับ น่าสนใจไหม อ่ะสำหรับตัวแอปนี้ก็สามารถเลือกนอกจากเลือกงานแล้วถูกปะถ้าเราเลือกงานวันนี้นะครับ แล้วลองดูข้างบนนะ เราดูได้ว่ามันมีพาร์ทไทม์วันไหนบ้างนะครับใครสนใจวันไหนก็ลองจิ้ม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 ดูวันนี้ฉันว่างไว้พฤหัสไว้ลองดูก็จะมีงานโผล่มาให้ดูนะครับ แล้วเราก็ลองไปอ่านรีวิวในส่วนของตัวแอปนะ ก็รีวิวดีนะนี่รีวิวล่าสุดเลย ขอบคุณแอปที่ให้งานค่าแรงจากการทำงานดีมากๆเลยค่ะดีมากครับ ได้งานทำเงินดีนะครับ ใส่ใจพนักงานดีมาก ก็ไม่ใช่ไม่ง่ายนะที่แอปพลิเคชันจะได้รีวิว 4.7 นะครับ แล้วก็ 1,000 กว่ารีวิว ก็แสดงว่าเบื้องต้นมันก็ qualify แล้วว่าแอปพลิเคชันตัวนี้น่าสนใจนะครับ ใช้ง่าย ผมดูนะว่ามันใช้ง่าย เพราะบางอันเนี่ยมันต้องส่งเอกสารบัตรประชาชนนู่นนี่นั่น อันนี้ดูไม่ต้องส่งเลย รู้สึกดีนะครับ งานก็มีให้เลือกหลากหลาย มีตั้งแต่งานที่เป็นแบบใช้พลังงานของเรานะครับ หรือว่างานที่ใช้ทักษะอื่นๆนอกจากร่างกายของเรานะครับ ทักษะการประสานงาน ทักษะการพูดคุยนู่นนี่นั่น น่าสนใจดีนะครับ ใครที่ใช้งาน Daywork อยู่นะครับ ลองคอมเมนต์พูดกันใต้คลิปได้ หรือว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC NJ Story นะครับ คิดเห็นอย่างไรกับ Daywork นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะครับ ผมก็เล็งๆอยู่นะ วันไหนว่างๆอยากลองไปหางานอดิเรกทำ จริงๆ รายได้เสริมงานพาร์ทไทม์เนี่ยเรียกว่างานอดิเรกได้ไหมนอกจากทำ YouTube นะครับ โอเค โอเค ทุกคนถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story นะครับ หรือว่ากดปุ่ม Super Thanks กดปุ่มสมัครสมาชิกช่อง ก็ทำได้เลยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย